สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเด็กๆมาเดอะมอลล์กันมาเล่นบ้านบอลแน่ดูเฮียจื้อดูแลน้องพาน้องขึ้นลิฟต์เลยครับ ไปแล้ว ลิฟต์ไหนมา ไปลูกไปเดินไปเลย มาถึงชั้น4แล้วเอาน้องจะวิ่งแล้ว ตรงแนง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 
สี่เคนะ ได้บอกแล้วเร็ว ตอนนี้อยากได้
อ้าว พวกเรากำลังจะมาถึงบ้านบอลกันแล้ว
แปด ประมาณนั่นแหละ
เย้ อ้าวเฮียจื้อพร้อมเหรอรองเท้าอ่ะรองไหนรองเท้าโชว์ดิ อ๋อพร้อมตะลุยบ้านบอลแล้วน้องอ่ะ
แต่รอน้องก่อน
น้องใกล้พร้อมแล้วโอเค โอ้โห ไม่เมื่อยหรอกเมื่อยหลังก่อนผู้ปกครองอ่ะ
เจ้อ น้องจุ้ยน้องจุ้ย ไปยัง
คืออะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะเรียกแล้วไปเร็ว รอน้องด้วยลูก เดี๋ยวที่รอน้องด้วย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แล้วป้าจะไปยังไงวะเนี่ย เอาไปไปเฮียจื้อไปแล้วเฮียจื้อไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว go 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 จื้อช้านะลูกรอน้องก่อน เดี๋ยวจื้อไปดูแล้ว ฮึบ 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 ฮึบเอาน้องไป เอาฮึบเอาไป ป๋าไปไงวะ เฮ้ย
ไม่ใหญ่ลูกกลัว
สไลด์ได้ลูก
ไป ไปดิ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้เย็นหน่อย
มาแล้ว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 
มาเลยลูก มาเลยครับ
ฮะ น้องยังไม่ลง
มาเลยลูก
เก่งจังเลยลูก
หมุนช่วยกันหมุนช่วยกันหมุนหมุน ช่วยหมุน ได้เปล่าได้เปล่า
ยังไม่ได้ ยังไม่
อะไร ตกปลากัน
ยังไม่ขึ้นเลย
โอ้ย
ได้ก็ได้เหรอ พอเถอะปะ
ตาแด โอ้เจอเพื่อนนะลูก ไปได้เหรอฝั่งนู้นนะลูก ไปได้เหรอค่อยๆไป ค่อยๆไปนะลูกอย่าผลักกันนะลูกเด็กๆฝั่งนี้มืดตื้อเลย เอาไปเอาไป อ้าว โอ้เลโก้ตัวใหญ่เลย โอ้เอาเดินมาลูกหนูเดินมาลูกเฮียเจเดินมา เอามา เอาระวังน้องด้วย โอเคมาเลยดึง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  ดึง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 อ้าวมุดเลย โอเค โอ้ย เอาไปเดี๋ยวป้าแกว่งให้เอาไปได้แล้วไปเลย ไปลูกปุ๊บ เอารอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เอาไปลูกไปขึ้นไป เอาไปลูกไปไป
ไปเล่นกันสนุก
ระวังขาน้องลูก เฮ้ยฟึบ แล้วไป ฟึบ
แต่ละข้อมือสีเขียวหนึ่งเส้นค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ เรามาหาที่ด้วยนะคะสีเขียวหนึ่งเส้นนะคะ
ระวังลูกระวังลูกระวังน้องค่อยๆน้องไป อย่าไปบังคับน้องสิ
นี่ไปด้วย ผมมุดนะโอเค
ดูท่าลงครับของน้องเฮียจื้อท่าลงไงเดินปกติ ระวังอย่ามือน้องครับ
เพราะว่าหนูมันลื่นลง
เข้าอีกรอบเดียวพอนะ
แม่ให้หนูเอาอีกรอบเดียวแล้วเราก็ไปเล่น
แต่ เฮียจื้อไปไหน
แล้วจะไป
นะยังไม่ทันนั่งเลยไปแก หนูทางหน้าลูก โอ้ทางไปไงครับเป็นวงยักษ์ครับไปโอ้อยู่ฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆฝั่งนู้นกัน
แม่ขอนั่งตรงนี้มานั่งกัน
ไม่นั่งนั่งทำไม ทำไมต้อง ช้าๆลูกเดี๋ยวล้ม อย่าบอกนะลงอีกแล้วอ่ะ ใช่อย่าบอกนะไปแล้วเฮียจื้อลงไปแล้ว เอาไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวตามเฮียจื้อไปลูกไม่ต้องกลัว ตามเฮียจื้อไป
บ๊ายบายเจอกัน
ไปลูกไปเลยลูกไปเลย เย่เย่โอเคฝั่งนู้นไป
ลบลบลบ
เดี๋ยวจื้อตามไปแล้ว ระวังน้องลูก เอ้ย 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 อุ้ยไฟดับอ่ะเฮียจื้อมาแล้ว ไปจิ๊กซอยแย่ จิ๊กซอว์อีกแกโอ้โหจิ๊กซอว์มากี่รอบแล้วเนี่ย เย่เอาดึงขึ้นมาหลุดดึงขึ้นมาโอเค โดนแม่เหล็กเลย ได้เปล่า เย่ เจ๊จื้อไปไหน เจ๊จื้อไปเล่นสไลเดอร์แล้ว พักไหนก็ได้ลูกตรงนี้แหละ โอ้มีปลาหลายตัวเลยมีปลา มีกุ้ง มีปู มีหอยครบเลย มีปลาหมึกด้วยแมงกะพรุนโอ้ครบเลย มาแล้ว ไปที่ตกปลาครับ ตกปลากันน้อง
ได้ถึงตัวละ
โอเคตัวอะไรครับ ปลากระเบนหรือเปล่า ฮะเต่าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตกข้างหน้าหนูก็พอเจ้อ โดนเพื่อน โอเค เดี๋ยวได้มากันทุกเสาร์เนี่ยจะดู เหมือนเฮียจื้อเด็กๆเล่นบ้านบอลเลยชอบเล่นมากเลย เย้ตัวอะไรครับกุ้ง ปลา ตกปูเหรอ
เรามาถ่ายด้วยนะคะ
เฮ้ยเบาๆลูก นี่ได้ตัวอะไร ปลากระเบนมั้ง เย่โอ้
แบบนี้มีตามเลย
ปลาหมึกปลาหมึก โอ้ยตกเต่าได้ว้ายตกเต่าตกเต่า ตกเต่าตกเต่า โอ้ปลาดาวเย่ เบาลูกเบาลูกเบาครับ1 นาทีจะได้กี่ตัว ไปแล้วครับ2 3โอ้เร็วมากครับไปแล้ว4ตัว เวลาผ่านไปแล้วครับ20 วิ ฟึบ เวลาผ่านไปแล้ว40 วิ แต่พอหมดเวลาปุ๊บยกมือขึ้นเลยนะปึ๊บ เหลือเวลาอีก10 วินาที
เอาเด็ก9 8
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ได้กี่ตัวครับ
1 2 3 4 5 6 7 9
11 ตัวเย้ ลงมาไหมลูก อ้าว <laughs> เอาไปลูก เฮ้ย โอ้เลโก้ตัวต่อ
ไม่ได้เปิด
เลโก้ตาเอ โอ้ต่อเก่งเลย เมียชื่ออยู่ไหน น้องมาต่อเลโก้แล้ว อ้าวไปไหนน้องออกมาแล้ว
ว้าวเป็นเสือ
เบาลูกชนน้องเจ็บ
อุ้ยป๊าป๊าเป็นเสือไปแล้ว เฮ้ยมานี่
อ้าวหนีเข้ากรงก็เสร็จนะเซ
เสือมาแล้ว ไปไม่ได้
เสือติด <laughs> เสือติด เฮ้ยมาโยกมาโยกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเจอน้องอยู่นี่ลูก หมดแรงเลย ออกมาเลยโอ้โทษครับ เฮจื้อไหน เฮจื้อมาแล้วโอ้ยสไลด์มานี่ <laughs> ระวังหัวลูก
สำหรับรอบนี้นะคะน้องๆจะดูสีส้มแต่ละผู้สีส้มหนึ่งเส้นนะคะ
ของเราสีเขียวสองเส้น
หนูจะผลเรา
สีเขียวสองเส้น
ใช่ของเรา
ออกมาหาอุปกรณ์นะคะที่ครูมาออกนะคะ สายรัดข้อมือสีส้ม
อุ้ยลวดน้ำด้วยว้าย มาแล้ว ไปนี่แก ว้า เสือไปไม่ได้แล้ว เสือติด เอาหมาตันกันหมดแล้วนั่น
แล้วจะไปยังไงกันอ่ะ
ทางตัน ตันพี่เขาเนี่ย เอาเด้ มายัง มายัง ว้า ระวังลูกระวัง เฮ้ยเห็นที่หนีไปแล้ว เจ้าอุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องหน่อย
ปล่อยน้องมาเลย
มาไวจัด